สวัสดีครับ ผมปกรณ์ ชำนิวิกัยพงศ์ครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทหาญไทยฟาร์มา 2508 จำกัดนะครับ เป็นบริษัทนำเข้ายานะครับ เรานำเข้ายาสำเร็จรูปแล้วปัจจุบันเราก็นำเข้ายาที่ทำจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ การที่ได้มาร่วมอบรม Wellness นะครับที่สถาบันสร้างชาติเนี่ยนะครับ ผมได้รับความรู้เยอะมากมายเลย จริงๆทำงานมา 40 กว่าปีพอมาอบรมที่นี่เราได้ความรู้ที่ลึกกว้างกว่า ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะฮะดูแลแบบองค์รวม ซึ่งเป็นประโยชน์กับ เริ่มต้นเลยตัวเองนะฮะแล้วเราสามารถที่จะนำไปต่อสร้างธุรกิจ เกี่ยวกับ Wellness เพื่อที่เราจะทำให้ประเทศไทยเราเป็น hub ของ Wellness ของโลกได้นะครับ นอกจากเราได้ความรู้เนี่ยผมได้รับเพื่อนดีๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะ คุยกันอย่าง ตรงไปตรงมาสร้างธุรกิจได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนคนที่ สนใจในการดูแลสุขภาพตัวเอง ทำธุรกิจ Wellness แล้วก็อยากจะสร้างชาติไทย นะครับ ด้วย Wellness มาร่วมโครงการอบรม Wellness ของสถาบันสร้างชาติแห่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ